สวัสดีครับ ผมโอ๊ค Product Expert Primus Autohaus นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Primus Product Overview ครับ คันข้างๆผมนี้คือตำนานรถยนต์ MercedesBenz นะครับ G-Class ซึ่งคันนี้ไม่ใช่ G-Class ธรรมดาครับ คันนี้คือ Mercedes AMG G63 หรือที่เราเรียกกันว่า G63 ครับผม จากที่เห็นนะครับ ดีไซน์ของ G-Class คันนี้ คงดีไซน์แบบนี้มากว่า 60 ปีแล้วนะครับ แต่คันนี้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Active Brake Assist Lane Keeping หรือไฟหน้าแบบ Multi Beam LED นะครับ ที่ช่วยให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ ขุมกำลังของ G63 คันนี้นะครับไม่ธรรมดา เพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ One Man One Engine จาก Affalterbach นะครับ ประกอบด้วยมือ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ V8 4,000 cc นะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบคู่แบบ Hot Inside V นะครับผม ตัวนี้ทำแรงม้าได้สูงสุด 585 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 850 นิวตันเมตร และความพิเศษของ G-Class นะครับ คือ G-Class จะผ่านการทดสอบใน track บนภูเขาชอกเกิลประเทศออสเตรีย ซึ่งเราดีไซน์มาให้รองรับและทดสอบรถทุกสภาพถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า G-Class สามารถลุยได้ทุกที่บนโลกแน่นอน คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ 100% Differential Lock นะครับ ซึ่งสามารถกระจายแรงบิดไปตามล้อต่างๆ ได้อย่างอิสระในโหมด Off-road ซึ่งทำให้คุณมั่นใจได้ว่าพื้นที่ไหนก็เอาอยู่ ระบบเบรกคันนี้นะครับ เป็นเบรก AMG High Performance Brake พร้อมกับทำคาลิปเปอร์สีแดง สามารถควบคุมม้าทั้ง 585 ตัวได้อย่างอยู่หมัดแน่นอน พิเศษขึ้นไปอีกกับล้อ AMG Cross Spoke Forged Wheel นะครับ ในสี Titanium Grey ขนาด 22 นิ้วหรูหรามั่นใจและเบากว่าเดิมแน่นอนครับ ภายนอกยังคงความคลาสสิกไว้ แต่ภายในเรามีการพัฒนาให้ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น อาทิเช่น หน้าจอแบบ Full Digital LED ขนาด 12.3 นิ้ว เต็มรูปแบบนะครับ Ambient Light เป็นเอกลักษณ์ของ MercedesBenz อยู่แล้วนะครับ นาฬิกา IWC ให้มาเฉพาะ G63 เท่านั้น และ Steering Wheel แบบ AMG มาพร้อมกับ button พิเศษ ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้จากที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ Paddle Shift ขนาดใหญ่ พวงมาลัย หนัง Nappa คาดกับ Dinamica Microfiber เพิ่มความกระชับยิ่งขึ้น ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนัง AMG แบบ Nappa คาดด้วยหนัง Dinamica Microfiber Style Sport สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 02 095 5555 และมาพบกับพวกเราได้ที่ Primus Autohaus เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราที่นี่เรามีทั้งศูนย์ขายและศูนย์บริการ MercedesBenz และ MercedesAMG ครบวงจร สำหรับครั้งหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ